เออถ่ายยัง เออตอนนี้เดี๋ยวเราลอง ไปดู บ้านคนที่ว่าเขาว่าบ้านสติไม่ค่อยดี เขาว่าบ้านคนบ้า เดี๋ยว เราจะลองไปดูครับ เออ เออ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ว่า <coughs> อยู่ใครเพราะเขาอยู่คนเดียว อ๋อนี่บ้านเด็กคนนี้เมื่อกี้นี่นี่
เออใช่เขาบอกบ้านเขาไม่ใช่
เหรอ
เจ้าของไม่ใช่บ้านใคร
เหรอ
บ้านเขาเอง
อ๋อ
เออ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เออนี่อีกหลังเนี่ย เดี๋ยวเขาออกมาเดี๋ยวเขาออกมาไปก่อน
แต่เราก็นึกว่าอยู่บ้านของตัวเองบอกเขาบอกไม่ใช่เด็ก
อืม
เอออันนี้บ้านคนบ้า แล้วหนูวางไว้ก่อน <laughs>
อืม
รีบให้ไปเราก็ไม่รู้นะ อ๋อเด็กคนนี้มาคุยอยู่แต่มาเยอะ
อืม
พอเดี๋ยวนำทางให้ รถเข้าไปได้ อุ้ยลุ่มเหรอพี่ เข้าไปดี
อืม พ้นครับพ้นไปเลย
สาม
ครับนี่เขาบอกบ้านคนสติไม่ดีนะครับ บ้านคนบ้าแต่เราจะลองมา เราลองเข้ามาดูสัมผัส กับคนบ้าดู ว่า <coughs> จะสื่อสารกันรู้เรื่องไหม จะสื่อสารกันได้ไหม ลองดู ลองดู
อ่า
อ๋อ
นะ เออน้องไงเดี๋ยวก็
เออ
ออกมาได้
อ๋อนี่คนอ๋อนี่เจอแล้ว อ๋ออยู่อย่างนี้เหรอ
สวัสดีครับ
อืม โอ้อยู่ใครเนี่ย อยู่กับใครเหรอ คนเดียวอ๋อเดี๋ยวเอาของมาให้เนาะ เดี๋ยวมีข้าวมาเดี๋ยวเอาข้าวมาให้นะเดี๋ยวเอาไข่มาให้อยู่คนเดียวใช่ไหม
ก็ตายาว
อ๋อ
ตาก็ไม่ว่าดีขาก็ได้เล็ก
เหรอ เหรอแล้วอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้เราเกิดพศ18
เหรอโห48
18 4 4 50 4อ่ะ
ใช่ไหม 49
นี่ 18 18 48 48
ใช่ไหม 18 ก็ปีเถาะไงเนาะอ๋อเดี๋ยวเอา
4
ก็ตายย่าทำงานตักปุ่นไปเพื่อ
อ
เหรอ
ข้าว
ืม
เรา
เพราะว่าเขาเดินนึงก็ได้แค่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ เออเอาข้าวเอากับข้าวมาให้เนาะ
อืม
อืมเอามาเลยโยม เอาของมาให้เขา
พี่นกมาคุยกันสิ
แล้วได้ย่าย อืม
เปิดอะไรใช่ไหม เปิดอะไรใช่ป่ะ เปิดอะไร
ดีดีโยมดีแล้วดีแล้วเนาะ
โอ้ผมชอบ นี่
อืม
ออกไปได้ในใจผมคิดว่าผมอยากจะบวชเหมือนกัน
<laughs> ไป
อยากจะเป็นธรรมะเอาเงินแต่ก็
ไปนั่งนู้นไปเดี๋ยวเอาของให้ไปอืม มาดูไหม
ถ้าเขาคุยรู้เรื่อง
ไปกันนะ อื
มาทำให้
ม เลอ อ่ะโยมนั่งนี่แหละโยมนั่งนี่แหละ นั่งนั่นนะนั่งนั่นก็ได้นั่งก็ได้ แล้วนี่กินวันกินข้าวกับอะไรเนี่ย
ก็กินผักบุ้งมัน ยกกล้วยหั่นยกกล้วยต้นกล้วยอะใส่นะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินหยวกกล้วยแล้วนะเดี๋ยวกินไข่
ขออนุญาตถ่ายหม้อหน่อยเด้อ
กินผักอะไรเนาะ
ส่วน
อืม
อันนี้เป็นหมอยาเป็น เขาเรียกอ้อยยา
อ๋อ
อ๋อ กินมันพวกล้างไตอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
แก้พวกมันปวดร่างได้
เออโยมอันนี้วางนี่เลย
เล็กทำบุญมาให้นะ
อืมนี่มาม่านะลังหนึ่งเลยเนาะอ่ะเอาวางไว้นั่นเลยโยม ขนมก็มี เออ <coughs> อันนี้คือมาม่านะนี่เครื่องครัวเนาะทำได้นะ
ได้
อ่าทำได้
ได้ครับพวกน้ำพุงน้ำปลาจะไม่จะใช้เกลือ
เลอนี่มีแล้วนี่ไข่นะ มีน้ำนะครับ น้ำมัน
เพราะ เจ้าของที่ปีนึงเพิ่งจะมาที
อ
ผมืมาต้องทำแบบจะมาให้ลกเพื่อเขาจะมาอะไรเงี้ย
ม เดี๋ยวได้เงินเดือนไหม
ไม่มีเงินเดือน
ไม่มีอะไรอ
ได้เขาเดือนละทั้ง
อ๋อเดือนละทั้ง
แล้วหมาคุณมาทราบตัวนี้ใครมาปล่อยผมก็ต้องเลี้ยงผมทิ้งไม่ได้
อืม
เลี้ยงไว้
เลอ
เพราะว่าบอกโอ้โหคนนี้พอตอนเล็กๆก็น่ารัก
<laughs>
พอโตมาปล่อย
อ
อะไรเงี้ยื
ม
ถ้ารู้เป็นภาระก็อย่าเอาเข้ามาเลี้ยง
อื
วางข้างกันนะ
ม
วางลังก็ได้
อันนี้ฟักทองเนาะฟักทองส่งถุงเลยมีฟักเลยนะครับอันนี้มันต้มได้นะนี่มันเทศต้มได้เนาะนี่ส้มโอนี่ เครื่องครัวอยู่นี่นะนี่ปลาป่องนะครับปลาป่องแล้วก็นี่ไข่มาม่าเนาะนี่ข้าว ประหยัดอีกหลายวันนะ เดี๋ยวผมต่อบุญไปให้แล้วกันเนาะ อืมห่อเดือนละทั่งเลย
แค่เดือนละทั้งครับน่าจะมาอีกไหนอีก
อืม
บางทีก็เขาเผาถ่านก็มารับไปช่วย
เลย
เก็บถ่านได้100 นึงอะไรก็เอา
อืม
ดีว่าเรามาได้อยู่เปล่าๆถึงตายไม่ได้ถึงฆ่าไม่ดี
ใช่ใช่ อืมอ่ะ
ก็อะไร
อ่าอันนี้ผมต่อบุญไว้ให้โยม500เนาะจะได้เผื่ออยากจะซื้ออะไรกินนะ
แต่แม่งอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
อ่ะ
ครับผม
นี่ครับโอ้อ่ะ มาให้ไหมนะเพื่อจะกินอะไร กับข้าวไม่ต้องซื้อแล้วนะนี่กับข้าวเยอะแยะแล้วนะไม่ต้องกินผักบุ้งแล้วไม่ต้องกินโจ๊กแล้วนะ <laughs> กิน <laughs> เออมี
หรือว่า เพื่อลุงง้อเพื่อจะมีพาติดมาสักองค์เอาไว้
โอ้โห
ผมก็มีแต่ คงผมแฟนอยู่ว่านอนองค์เนี้ย
<laughs> เลอ
องค์นิดเดียว
อืมจะให้องค์หนึ่งเอาติดตัวไว้
แต่เป็น ฤาษี
เดี๋ยว
แต่ตรงนั้นผมจะไม่แฟนเขาผมห้อยชุดบนพวก
เดี๋ยวผมให้องค์หนึ่งเอาไว้ที่ยึดเหนี่ยวเนาะไว้ที่ดีใจเอาไว้ทำมาหากินเนาะ
เนี่ยผมที่ผมยืนยัดได้แรงใจกับพวกมาพวกเนี้ย
อืม อื
ที่ผมก็ยอมโคตรนะให้มันกิน
ม อืมเหรอ นี่นะนี่อยู่นี่ นี่ขนมนะครับนี่นะโยมเนาะเออไม่เอาไม่เอาไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เพราะว่า เราเลี้ยงเข้าไปแล้วเราจะไปทิ้งเขาก็ไม่ได้อีกอะ
เออโอ้
เลี้ยงเข้าไปแล้วอะ
นี่
ไม่เอาลูก
<laughs> นี่คือ
ไม่เอาของพ่อ
<laughs> นี่ขนมนะ
คือตีของพ่อ
นี่ขนมนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวก่อน
พ่อ
เออ
ไม่เอาของพ่อนะ ไม่ต้องอะวันนี้ไม่มีแล้วไม่ต้องกินยวกกล้วยแล้ว
เดี๋ยวกินเดี๋ยวเต็มที่ เออเดี๋ยววันนี้เต็มที่
มันต้องกินยวกกล้วยแล้วลูก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกินวันนี้กินมาม่ากับไข่เออ
<coughs> อ่ะ อันเนี้ยเนื้อแท้อันนี้เนื้อแท้นะครับเป็นรุ่นส่งที่หายากของผมนะเอาไว้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะไว้สวดมนต์ไหว้พระนะเออ
ตัวนี้มาฉลาดมาก
<laughs> กับข้าวไม่ต้องซื้อแล้วนะหยวกกล้วยไม่ต้องกินแล้วนะ
โอ้ยลูก
กินนี่หมดก่อนแล้วค่อยกินรู้เปล่าเนาะ
โอ้ยจะวัดดีนี่
มีข้าวกินแล้ว มีข้าวกินแล้วเนี่ย อ่ะ
ผมมีแต่คนมาป้อยผมบอกโอ้ยอย่าป้อยเลย
อ่ะ
ไปแล้วข้าวมาสักถังหนึ่ง
นี่รู้อย่างนี่ของค่ะของพระอาจารย์สมบัตินะ
แค่ไอเราก็จะไปไม่รอดอยู่แล้วข้ามือตาก็ไม่ดี บางทีอยู่แล้วมืดๆอย่างเงี้ย
เลอ
มีแต่หัวไปใช่แบบติดมั่งไม่ติดมั่ง
เลอ
นี่เข้าเงาก็เดินชนกำแพงปั้ง
นี่เสื้อผ้าโยมคัดดูนะเสื้อผ้าที่เขาบริจาคไว้เนาะนะครับกับข้าวนี่ปลาโป่งนี้นะจะได้มีประหยัดได้เยอะอ่ะไปแล้วนะอ่ะครับผมไปแล้วไปแล้ว ครับ จำเริญพรครับ ไปแล้วโอ้โหโอ้โหหวัดดีหวัดดีหวัดดี ไม่อดแล้ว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 
แต่ก่อนลุงพัดลังคาไปวันนี้เลือดแทบเดียวใช่ไหม
เออ อ่ะไป
เวลาพุ่มนอนนะเนี่ย คอมตัวบางพ้นให้อ่ะ
เลอ
เออ
ขนาดมาโดนทิ้งมาเนี่ย
เออ
เออ
เลอ
มันรักอ่ะ
บางฝนเราให้เราอะนะ
มาที่ดีมากเลยอ่ะ
นี่นะอีกหลายวันเนาะแต่ก็เพื่อ อยากจะกินอะไรก็ซื้อเอานะ
ครับ
อ่ะโอเค
ครับครับครับโชคดี
ครับครับ
ขอทุกคนครับทุกคนครับ
ครับโชคดีครับครับผมมีความสุขนะครับ
ไปละไปละ อ่า <coughs> มีอยู่
นั่งให้เขาถ่ายรูปนิดนึงครับนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
หลังนู้นอีกหลังเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ต้องถอดก็ได้เออถอดแล้วจะได้รอหน่อยเออถอดแล้วรอเลย <laughs> อ่า
ไป ฮะ เดี๋ยวไปจอดตรงนู้น ไป ไปดูหลังที่สอง เมื่อกี้กับว่า
ผู้ใหญ่ไม่เดินไปเหรอ
คนสติไม่ค่อยดี สติไม่ค่อยดีแต่
<laughs> อย่าให้หญิงขับรถไปให้ผู้ใหญ่เดินไปทรมานผู้ใหญ่
เขาคุยกับเรารู้เรื่องเขาคุยรู้เรื่องอะไรรู้เรื่องหมดเลย นะครับ นี่เดี๋ยวเราลองดูหลังนี้หลังนี้เรา ผ่านมาเมื่อกี้นี้ เราลองไป คุยก่อนดีกว่า ครับไป นี่ก็ ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่พุน้ำร้อนเหรอ ใช่ป่ะ อ๋อพุน้ำร้อน ชายแดน อืม เออชายแดนคือตะเข็บชายแดนใช่ไหม พุน้ำร้อนชายแดน แล้วบ้านหนูอยู่ไหนนู่นเหรอ
โรงเรียนวัดพุน้ำร้อนรัตนคีรีอบตบ้านเก่าหนึ่ง
เหรอ อ๋อแล้วบ้านหนูอยู่นู่นเหรอ
เดี๋ยวทางออกไปเดี๋ยวค่อยแวะบ้านหนูลูก
ที่จะพังแล้วนะ ใช่ไหม แล้วฝนตกสาดไหมน่ะ
ไม่ค่อยเข้าครับ
เหรอ แล้วเราอยู่ปอะไรแล้วป.6 อืม
เดินไปครับ
แล้วลองแวะเข้าไปดู อืมเข้าไปดู อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูพอดีเราผ่าน อืม อ๋ออยู่กันกี่คนอยู่กี่คนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กี่คนเหรอ
ไม่ดีเหรอ
ห้าคนอืม ทำอะไรกันครับเนี่ย ทำสวน
อาชีพ
อย่างนี้เหรอ
รับจ้างทั่วไป
อ๋อรับจ้างทั่วไปเหรอ
อืม
อ๋อ
ขาลีบข้างหนึ่งเหรอ อ๋อตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ยกมาเลยโยม เอามาให้โยมเขา ยกมาได้เลยครับ
นกนี่เลย
ไม่เห่าครับไม่เห่า
เอามาชุดนึงเลย เอามาชุดนึงเลย
เอามาชุดหนึ่งวอวอวอ
กำลังยกอาจารย์
อืม
นี่ไม่ต้องเห่า
อืม อ๋ออยู่กันห้าคนเหรอ มีเด็กไหมอ่ะ ไม่มีเด็ก
มี
เหรอกี่ อ๋อเหรอ
ไปโรงเรียน
เดี๋ยวของมาวางนี้ ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไรครับ
อันนี้คือพ่อบ้านเขา
พอ
ไม่
บ้านตัวเองใช่ไหม
ขออยู่เองครับที่เขาที่ต้อง
อ๋อ เรามาขออยู่ อ๋อ วาง <coughs> อืม
สวัสดีค่ะ
สุภาพนี่เลือกใส่เอานะครับ
อืม เอามาได้เลย
เนื้อน้ำวางคู่กันเลย วางล้างคู่
เครื่องครัว เครื่องครัว ไข่ มาม่าอยู่ไหนอะ
ผัดมาม่า
มาม่ายังไม่ได้มาเลยมาม่า มาม่าครับ มาม่ายังไม่ได้มา
ผัดมาม่าอยู่
มาม่า
ผัดมาม่ากองหนึ่ง
ไอ้นี่ฟักทองนะพี่โยมเนาะ นี่ฟักทองเขาว่ามันมากเลยเนี่ยเขาว่าเนื้อดีเนาะ
ฟักทองใส่โยงนะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ ไอ้นี่ฟักทองนี่ฟักเนาะไอ้นี่เครื่องครัวนะโยมเนาะมีปลาป๋องอยู่นี้ด้วยนะครับนี่ไข่ เดี๋ยวรอมาม่าอีก มันเทศ ต้มเอาเอง ไม่มีเวลาต้มให้ <laughs> ของตัวเอง
มาแท้ มาแท้
อันนี้ครับนี่มาม่าหนึ่งลังนะครับหนึ่งกล่องนะครับ เอามาแจกทานให้นะครับจะได้ มี
สุขภาพแข็งแรง
กินสุขภาพแข็งแรงนะครับครบหมู่หมดเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มีความสุขนะครับจำเริญพรครับผมครับ จะได้ประหยัดด้วย อ้าวเมื่อกี้ใครจะเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี้
จานครับ
จะเข้าเหรอ เอางี้เดี๋ยวไลฟ์บ้านนี้ก็โอเคจบเดี๋ยวเราก็ ไปแจกบ้านหนูน้อยนั่นหลังนึง โอเคครับตอนนี้เราก็มาแจกบ้านหลังนี้นะครับตอนนี้ นะครับก็ เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านหลังนู้นต่อนะครับตอนนี้เราก็ขอจบ บ้านหลังนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนู้นต่อนะครับขอจำเริญพรครับ